อ่ะเริ่มเลยนะ
แป๊บนะแป๊บนะครับ
แฟนมี
อ่า
เป็นยังไงความพิเศษ
ใกล้จะกดบัตรกันแล้วแฟนคลับลุ้นกัน
ตื่นเต้นมากครับผม แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เราได้จัดเป็น พีพีกฤษฏ์ The First Fan Meeting นะครับผม Lit and Glitter ครับที่Paragon Hall ครับก็เริ่มขายบัตรจริงๆ วันที่ 28 เดือนนี้ครับ
ทำไมเราเลือกธีมเป็นธีมนี้เป็นธีม glitter
คือจริงๆเราคิดกันหลายรอบมากว่าเราจะมาธีมอะไรกันเราคิดแบบไปไกลมากๆอะไรเงี้ยครับผมแต่จริงๆแบบเหมือนเราก็มองสะท้อนกลับมาว่าจริงๆแล้วแฟนมีตครั้งเนี้ยเราอยากทำให้ใครเราพี่เลยรู้สึกว่าโอเคโจทย์มันมาอย่างนี้พี่รู้สึกว่าจริงๆแฟนมีตครั้งเนี้ยพี่ตั้งใจทำให้แฟนๆทุกคนเลยจริงๆคือเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอกันครบทุกคนหลายๆที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเราไปแต่ละงานแต่ละงานบางคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสแบบมาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้ก็เหมือนแบบเราอยากให้เขามาเจอเราจริงๆแล้วก็สะท้อนมุมมองความเป็นตัวเราจริงๆออกไปด้วยครับในแฟนมีตครั้งนี้ก็เลยเป็น Lit and Glitter เพราะว่าตัวจริงๆ Glitter เนี่ยมันก็จะมีความ bright มีความ shining ใช่ไหมครับผมแต่จริงๆมันคือการที่แสงอะมันสะท้อนกับไอตัว glitter ตรงนั้นมันก็เลยสะท้อนกลับออกไปอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนความสุขที่เราก็ได้รับมาแล้วก็เราก็ได้ return กลับไปให้ทุกคนด้วยอย่างเงี้ย
ใน part ของโชว์มันหนักหน่วงแค่ไหนที่มันจะต้องวางยังไง
ก็เตรียมตัวเยอะเหมือนอยู่พอสมควรครับผมเป็นอยู่ภายใต้พีพีกฤษฏ์ Entertainment ด้วยครับเราก็ต้องดูแบบหลายส่วนหลายอย่างด้วยทั้ง production ทั้งตัวสถานที่ทั้งตัวคอนเซปต์งานแล้วก็ตัวแบบอะไรต่างๆในงานทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยก็เราก็พยายามทำกันอย่างเต็มที่ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆครั้งเนี้ยเราอยากจะพยายามยัดทุกอย่างใส่ทุกอย่างแบบให้มันแบบจัดเต็มไปเลยทีเดียวครับ
กี่ชั่วโมงครับจัดเต็ม
อะไรนะ
กี่ชั่วโมง
ประมาณ18ชั่วโมง
ครึ่งวันเลยนะ
ประมาณกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง
ประมาณ 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงกว่า
เออจริงๆเรามี research จากแฟนๆไหมว่าเขาอยากเห็นอะไรในบนเวที
เขาอยากเห็นอะไรในตัวเรา
เขาอยากเห็นอะไรในตัวเรา อันนี้ก็ไม่รู้ไกลตรงนี้บอกหน่อยสิ อยากเห็นอะไรครับ อยากเห็นหนูเฉยๆก็ทั้งโชว์ก็จะเป็น
ก็จะมีมายืนเฉยๆนะ
พีพีมายืนแล้วก็เปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆไม่ที่จริงหลาย ๆ อย่างเนี่ยแหละครับผมมีอะไรใหม่ ๆ มีเซอร์ไพรส์เต็มเลยครับในนั้น
นับโชว์ถ้วนไหมครับพีพีครับ
นับโชว์ถ้วนไหม ที่มันจริง ๆ มันมีหลาย part มากในโชว์ครับผมอยากให้ลองติดตามดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเรา spoil ไปมันก็จะไม่สนุก
อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนคาดหวังก็คือเรื่องชุด
เออทีมเสื้อผ้า
มันจะ
เรื่องนี้มั่นใจแน่นอน
<laughs> คือเตรียมไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว
ระดม costume กี่คนนะ
พี่เตรียมมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
เตรียมไว้กี่ชุดคะ
ระดม costume กี่คนด้วย
เราก็เราดูงานก่อนครับผมแบบรอดูแบบโชว์ที่มัน final มาแล้วจริง ๆ ว่ามันเหมาะสมกับกี่ชุดแบบเพลงละชุดก็ไม่ไหว
แต่ดูเราก็มี standby รอทุกชุดทุกเพลง
ก็พร้อมอยู่
เออ
แต่ละชุดก็คือแฟนๆไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมครับ
ก็ Lit and Glitter ก็อาจจะมีความวิงวิงอะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็นความแซ่บเต็มที่
แซ่บไหมอันนี้รอดูดิ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
จริงๆมันกดดันไหมครับคนคาดหวังเรื่องชุดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออคนอาจจะคาดหวังกับเราเยอะพี่
ก็กดดันไหมพี่ก็กดดันครับผมก็เหมือนหลาย ๆ งานเราก็พยายามทำการบ้านให้ดีที่สุดด้วยครับผมสำหรับแบบเรื่อง costume เราก็ดูตามความเหมาะสมด้วย ดูตามเพลงตามสิ่งที่เราต้องสื่อสารในโชว์นั้น ๆ ด้วยครับผมก็ อาจจะมีแซ่บบ้างน่ารักบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ปนๆกันไปครับ
อย่างพอจะจัด fan meet เรามีคิดไหมว่าจะต้องเตรียม standby ไว้สัก10 ชุดดีกว่าเผื่อไว้
10 ชุด 10 ชุด
ไม่พอ
หรือเกินไป
เกินแล้ว10 ชุดก็เกินแล้วปกติก็เปลี่ยนแบบ5-6 ชุดอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่คืองานอีเวนต์นะ
อันนี้คือต่อเพลงนะครับ
ครับผมก็จริงๆก็แบบเตรียมไว้พอสมควรครับ
อ่ะแล้วใน part ของเพลงล่ะมันจะต้องแค่ไหน
คุยกับ
นอกจากเพลงเราแล้วเพลงอื่นที่เราจะเลือกมา
เพลงใช่ไหมครับก็เรื่องเพลงก็เป็นเรื่องที่แบบเลือกยากอยู่เหมือนกันเพราะจริงๆมันมีหลายๆ part มากแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับโชว์ด้วยว่าจริงๆแล้วเรากำลังโชว์อะไรอยู่เรากำลังแบบ จะต้องการสื่อสารอะไรเหมือนที่พี่บอกอะไรเงี้ยครับผมก็ เพลงเยอะพอสมควรครับแบบเยอะเยอะเลยแล้วก็ที่จริงมีแบบมี special guest ด้วย
จะถามเรื่อง guest สักทีกี่คน guest ครั้งนี้กี่คนที่คิดว่าจะต้องแบบ
เตรียมไว้กี่ร้อยคนคะ
บอกได้ไหมอ่ะ บอกไม่ได้
หรือว่าคนที่เรา
เอาจำนวนคนไงจำนวน
เอาเป็นจำนวนคนได้ไหม
ก็รู้
จำนวนคนจำนวนคน
เฉยๆจำนวนคน
จำนวนคน
สี่สามสี่คน
หรือว่าหนึ่งในนั้นมีคนที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาคือคนนั้น คำถามว่าแบบ
หนึ่งในนั้นก็ต้องมีคนพิเศษ มันเพราะว่า special guest ไง
รู้ยังว่าคนนี้
ทานพี่ยังไม่รู้เลยว่าจะขายหมดหรือเปล่าเนี่ย เสียงอ่ะ
เขาต้องการบัตรเกิน
จริงๆกังวลไหมว่าถ้ามันแบบแป๊บเดียวหมดแล้วมันจะต้องเพิ่มรอบอะไรเงี้ยเรา
เออต้องเพิ่มรอบอะไรเงี้ย
standby แค่ไหน
เออ standby รอบสอง
ก็ถ้าสมมุติหมดจริงๆก็คิดว่าน่าจะเพิ่มรอบค่ะ
จะมี
ก็พร้อม standby อยู่แล้วใช่ไหมถ้าต้องเพิ่ม
standby รอแล้ว
จะมีแบบสำหรับสตรีมมิ่งไหมแฟนๆถามมาอะไรเงี้ย
สตรีมมิ่งเหรอครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆยังไม่ได้ final กันจริงๆรอติดตามดีกว่าครับอยากพูดแบบให้มันเคลียร์ไปเลยทีเดียวดีกว่าเดี๋ยวเราแบบ
มีแถลง
ทำแล้วใช่เดี๋ยวเราแถลงผ่านตัวโซเชียลมีเดียของทางพี
มันมีบัตรราคาพิเศษด้วยมีความพิเศษยังไงบัตรราคาพิเศษ
เอออยากให้อธิบายตรงนั้น
จริงๆตัวบัตรราคาพิเศษเนี่ยเราตั้งใจทำกันมากเราคุยกันหลายรอบมากเรื่องบัตรราคาแบบบัตรพิเศษเนี่ยนะครับผมจริงๆมันมีทั้งเป็น Special Box Set ที่ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเป็นของที่ตัว PMP ยังอยากได้เลยจริงๆมัน box set เนี้ยมันเหมือน เป็น box set ที่ไม่มีขายด้วยนะครับใน merchandise ในงานอะไรเงี้ยก็จะไม่มีขาย box set นี้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือความพิเศษจริงๆที่ทุกคนจะได้ไปด้วยครับผมแล้วก็อะไรหลายๆอย่างในตรงนั้นที่เราประกาศไปแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถติดตามดูรายละเอียดได้ครับว่าความพิเศษมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
อืมจริงพี่รู้สึกไงพอมีข่าวมามีข่าวมาว่าแบบแพงจังเลยแพงมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเป็นดราม่าโซนสีทอง
เออ
ดราม่าทองสีทองก็จริงๆอยากก็เราตั้งใจจริงๆแบบอยากให้ทุกคนรอไปดูจริงๆครับผมก็ ยังไง คือพี่รู้สึกว่าเราคุยกันหลายรอบจริงๆในงานอะไรอย่างเงี้ยกับสำหรับทีมงานเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า รอติดตามดูจริงๆในโชว์ดีกว่าครับผมแล้วก็ของพิเศษต่างๆที่เราให้อย่างเงี้ยเราก็ตั้งใจทำจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าตัวพีเองพีก็ สำหรับแฟนมีตครั้งเนี้ยเราพยายามมากๆเราใส่ทุกอย่างลงไปจริงๆครับ
มันมีความคุ้มค่าแน่นอนแน่ใช่ไหมพี่พี
อย่างจริง
คุ้มค่าแน่นอนไหม มันขึ้นอยู่กับคนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบแล้วแต่คนดูอย่างเงี้ยบางคนอาจจะคิดว่าแบบคุ้มไหมไม่คุ้มไหมอะไรแล้วแต่ทุกคนเลยครับผมแต่สำหรับเราเราเต็มที่มากๆครับ
จริงตกใจดราม่าไหมที่เกิดขึ้น
ดราม่าเรื่อง
เรื่อง
เรื่องบัตรโซนสี
บัตรใช่ไหมครับ
ดราม่าโซนสีทอง
ทอง
ก็จริงๆพี่ว่าก็มันก็เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลของแต่ละคนไปอะไรเงี้ยเราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแบบมันก็เป็นมุมมองของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปห้ามอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม หรือเราเตรียมพร้อมที่จะรับดราม่านี้ก่อนหน้าอยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่
เอาจริงๆหนูก็ไม่เตรียมพร้อมจะรับดราม่าอะไรทั้งสิ้นเลย
ๆเออ
หนูก็ไม่เตรียมพร้อมนะพี่แต่ว่าจริงๆถ้ามันเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรครับผมแล้วก็ค่อยๆแก้กันไปแล้วก็จริงๆก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ให้เรียนรู้กันครับ
อืม
แต่คนที่อยู่ตรงโซนสีทองก็คือจะได้เต็มอิ่มกับความพิเศษที่เราจะ
จะอิ่มแน่นอนความพิเศษ
จุกจุก
ต้องเตรียม
เออ
มีกี่ที่มีกี่ที่
ไปเยอะไหมฮะ
กี่ที่นั่งอ่ะ
มีไม่เยอะมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะมีไม่เยอะครับมีไม่เยอะมีไม่เยอะ
เพราะมันเป็นแค่สี่เหลี่ยมข้างหน้านิดเดียวเอง
ใช่นิดเดียวเองเลยครับมีน้อยมากๆครับ
เขาตับตีแย่งชิงกันแล้วนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเออ
เขาจะไปกันหรือเปล่า
อ่ะฝากแล้วกันค่ะจะขายอ่ะ
ว่าโอเค
ไม่
ฝากละ
โอเคแล้ว
ครับผมก็วันที่ 28 มกราคมนี้นะครับผมก็จะขายแล้วนะครับสำหรับ พีพีกฤษฏ์ The First Fan Meeting Lit and Glitter นะครับผมที่ The Ticket ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวคอนเสิร์ตเดี๋ยวคอนเสิร์ต
The Concert
เอาใหม่5 4 3 2 5 4 3 2ค่ะ
5 3 2เอาใหม่กันดี อ่ะตั้งแต่ต้นเลยลูก
ครับผมวันที่ 28 มกรานี้นะครับผมก็จะเปิดแล้วสำหรับ พีพีกฤษฏ์ The First Fan Meeting นะครับ Lit and Glitter ครับผมที่ The Concert นะครับผมสามารถไปกดจองกันได้เลยครับ
พี่ๆแฟนๆจะมี dress code ไหมคะ
Dress Code เหรอครับผมเราประกาศ Dress Code ยังอ่ะ ยังไม่ได้ประกาศจริงๆใส่อะไรก็ได้ เออใช่แค่มาเจอกันเราก็รู้สึกว่าแบบ ขอให้บัตรขายหมดละกัน
เตรียมตัวเปิดรอบสอง
โอเค
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ